รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โค้กคุยคนคุก special นะครับของงานวันเกิดเกาเหลาเก๋าเก๋านะคนดังแห่งรังสิตนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับวันนี้รวม all star นะครับไม่ว่าเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นคนที่คนดังๆนะวันนี้มีคาราบาวด้วยนะครับนะ นี่ด้านหลังคือบรรยากาศนะผมนะนี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศด้านนอกมองไปข้างในนะครับนะเราดูนะอลังการมากนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับว่าในงานมีใครบ้างนะครับไปดูเลยครับไป อ่านะครับนะยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับยังไม่ทันเข้างานเลยนะเจอคนดังแล้วนะครับนะใครต้องรู้จักนะเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยล่าสุดนะนักเก่งก้าวร้าวครับผมสวัสดีครับนะ อ่าผมรายการนะโค้กคุยคนคุกเคยดูเปล่าเคยดูเปล่า
ครับ
คือผมอยากจะติดต่อ
ครับ
นักเก่ง
ได้
สัก อี พี หนึ่งกับรายการโค้กคุยคนคุก
ได้
โอเคนะนะรับปากผมแล้วนะ
โอเคครับ ครับผม
จบจากงานนี้นะ
ครับผม
น้องๆครับผมนะใครที่ติดตามช่องโค้กคุยคนคุกนะครับ
ครับ ฝาก ฝากติดตามด้วยครับ
นักเก่ง นักเก่งก้าวร้าวนะครับ
ครับครับ
อย่ามองเขาที่ภายนอกนะครับจิตใจนักเก่งนี่ผมยอมรับเลยว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือมากๆนะครับและรักมากๆด้วยนะครับ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้เป็นถึงพระเอกนะครับ
<laughs> ครับ
ฝากเพลงหน่อยเพลงอะไรนะนะ
เพลงนี้ครับความจริงใจครับ แล้วก็ของเก่งลายพรางอีกสองเพลงด้วยครับ
ของเก่งลายพรางอีกสองเพลงเนี่ยนะนะผมบอกว่าตอนนี้
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
คือเอาเข้าๆก่อน คือที่ผ่านมานี่คือเป็นอดีตไปหมดแล้ว
อดีตไม่เคยมีเลย
อดีตไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีอะไรเลย
เอาแล้วนี่น้องๆเขาบอกว่าพี่มีรอยสัก
ผมสักเพราะว่า คนเขาชอบดูถูกคนที่มีรอยสักเป็นคนขี้คุก
โอ้
ผมก็เลยสัก
ผมคนหนึ่งนะที่ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่านักเก่งต้องผ่านคุกผ่านตารางมา
ไม่ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยแม้กระทั่งขึ้นโรงพัก
เนี่ย เฮ้ย
เรื่องจริงครับ
อันนี้เป็นแค่ย่อยๆพอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครับเดี๋ยววันหลังเก็บไว้วันหลัง
อ่าวันหลังวันหลังขอจัดเต็มนะหนึ่ง
อยากรู้อะไรดีฝากติดตามด้วยครับ
อีพี ฝากติดตามด้วยนะ
ติดตามเขาด้วยนะครับ
อ่าพี่เก่งก้าวร้าวนะครับนะขอบคุณครับผมเดี๋ยวเราไปเจอข้างในต่อไป
นี่ครับ ครับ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  ครับครับ
นี่รอรับนานมากแล้วเนี่ย
ลูกสาวผมนะลูกสาวเอ่อลูกลูกสาวแฟนผมด้วยนะครับนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวพาไปชมในงานกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
ว่ามีมีคนดังมาเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
เยอะมากเลย
การันตีนะครับสนุก
นี่นี่อ่าแต่ว่าพี่ส้มเชงก็มาน้อง
พี่ส้มเช้งมาด้วย
ใช่
นะ
น้องน้องของเท่งเถิดเทิงอะมาด้วย
เน็ตไอดอลเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
ใช่
เอาแล้วครับนี่นะ
เราเข้าไปดูได้เลยเยอะมาก
การันตีอย่างน้องสาวผมนะน้องปูเป้สายลั่นนะ นะครับอันนี้ก็เป็นพี่เสือดุสิตนะครับ ไม่ต้องอะไรกันมากนะคนคนนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะการกระทำออกมาให้เห็นทุกคนนะครับ นะโอเคฝากด้วยครับพี่เสือดุสิตครับผมสวัสดีครับ อ่านี่ครับนี่ครับ พี เอ็มออนิวนะครับผมนะมานานยังครับ
ครับผม ทุ่มหนึ่งครับผม
ทุ่มหนึ่ง
ได้
โอ้โหเมายังเมายัง
ไม่กินเหล้าครับผม
ไม่กินเหล้า
ครับ
ทำไมหน้าแดงอะ
อ๋อแป๊บซี่อย่างเดียว
ของ พี เอ็ม นะผมนะใครยังที่ไม่เข้าไปดูนะครับนะฝากไปดูด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับพีเอ็มออนิวนะครับ
ขึ้นทีไรชาหัวทุกรอบเลยยังปีที่แล้วเหมือนกัน
นะ มาสองคนมาเลยเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับบอยเดอะฮัคนะครับ กับเด่นบางพลัดนะครับโอเคนะครับผมมาจากรายการโค้กคุยคนคุก
ครับผม
นะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรอะไรกับผมนะ มีเรื่องอาตลกบูบูเยอะแยะนั่นแหละนั่นแหละคือที่ผมมาในงานในวันนี้ผมอยากจะมาขอสองคนเนี้ย เล่าเรื่องในใน อี พี ของโค้กคุยคนคุกในรายการผมได้ไหมครับรับปากน้องๆหน่อยได้ครับเออได้นะโอ้ผมครับผม
ได้ครับผม
ไปต่อเลยครับต่อ นี่นะครับสวัสดีครับผมพี่เราครับผม ผมได้รับเชิญมาจากช่องโค้กคุยคนคุกนะครับผมนะนะ
ครับผม
ผมเป็นเกียรติมาก แล้วผมก็ดีใจมากนะครับ
ครับผม
นะครับที่พี่เหลาแก่ขึ้นอีกปีแล้ว นะครับ
จริงๆไม่อยากแก่ด้วยนะ
ให้แจกกระเช้าพี่ตรงนี้ไม่ให้
อันนี้อันนี้ให้ด้วยใช่ป่ะอันนี้คือ
ไม่ให้ครับอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้คือเป็นของชำร่วย
ไม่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 อันนี้คือสัมภาษณ์นะครับผมนะตอนนี้ พี่เหลา ผมอยากจะผมติดตามพี่มานานแล้ว
ครับผม
พี่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยกับผู้หญิงเป็นแบบไม่ซ้ำหน้าเลยผมอยากจะถามว่า พี่มีเมีย กี่คนแล้ว
ผมไม่มีเมียเลยครับ ผมโสดผมจะคบกับใครก็ได้
โอ้ ยอด
เพราะผมอินดี้
ไม่เชื่อถามพี่หลัง
พี่ลังพี่ลังเลยนะนี่หน่อย
เอ้า โอ้โห โอเค เอ้าแต่
ไม่ได้ เป็นพยานหน่อยว่าผมโสด โสดโสดครับ
นี่นะครับ
แต่ว่าผมมีคนรู้อยู่คนหนึ่งรู้ รู้รู้อะไรด้วยรู้จริงด้วย
จับมา
พี่
มาโอ้ โอ้ดีใจว่ะนี่มีพี่เต๋า
ครับ
แล้วก็ต้องมีพี่ต่อ
ใช่ครับผม
พี่ต่อมาด้วย
เพราะว่าถ้าไม่มีพี่ต่อก็คงไม่มีเกาเหลา
ใช่ครับผมผมนะครับผมขอให้พี่เกาเหลาครับผมมีความสุขมากๆนะพี่อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ขอให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น้องๆเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้น้องๆอย่างนี้ตลอดไปครับผมและถ้ามีอะไรดีๆก็เรียกน้องมาด้วยนะครับนะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยในงานต่อครับ มานานนะครับ มาสักพักครับผมอ่าผมมาจากรายการอะไรรู้ป่ะเนี่ย โค้กคุยคนคุกเออเฮ้ย ผมก็ เอฟ ซี ตอมคิงนะ เออการเป็นพิธีกรรถแข่งนี่ยากนะ อะไรนะการเป็นพิธีกรในสนามแข่งเนี่ย ยากไม่ยากไม่ยากยากไหมฮะยากไม่ยากต้องลองต้องลองเข้ามาแล้วครับผมผม นะมาจากรายการ โค้กคุยคนคุกเคยดูไหม เคยดูป่ะ
โอ้ โอ้ คุยคน
เออ
อ๋ออะไรดูอยู่
เออนะครับนะ
ดูอยู่
ยาวและยาวมา
ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องคุกเนี่ยบอกเลย คือแบบโอ้โห ไม่เคยติดคุกเคยแต่ติดคุกเต็ม
มึงเอาเก้าอี้ออกไปไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาติดคุกไหม
เคยแต่ติดคุกเต็ม
เคยแตก
เมื่อก่อนเมื่อก่อนดูดเยอะมากผมโดนจับเสพแปดรอบ
เอานี่แหละคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ได้คนเสพผู้ยิ่งใหญ่
อันนี้ ตอนติดอยู่ในเสพมีเรื่องเล่าไหม
เอ
มี
ได้
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะ
อ่าได้
อุบไว้ก่อน
เดี๋ยวรอ
บอสเป็นแขกรับเชิญของช่องรายการโค้กคุยคนคุก
ได้เลยโอเค
โอเคป่ะ รับปากนะ
โอเคเดี๋ยวไปแน่นอน
นี่นะครับน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะที่เป็น เอฟ ซี ช่องรายการนี้นะ
อ่าห้องรายการนี้นะ
อย่าลืมนะครับกดติดตาม ตอนนี้เป็นไงครับฝากผลงานหน่อยเรื่องรถแข่งของเรา
อ่าก็มีคลิปเรื่อยๆครับ
ดาวสองร้อยนะอย่าลืมฝากด้วยนะพี่เก่งครับผมครับ
ความรักเป็นเรื่องราววันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ความบนน้ำบางที่ขวางหน้าตามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝันมีชีวิตเกิดมาแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันมันตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรกันเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายตายตายกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความ
มาครับไปไปมาเจอคนดังอีก เจอคนดังอีกหนึ่งคนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ผมนับถือ ป๋าวันมาด้วย สวัสดีครับป๋าวันสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อมีอะไรบอกตอนนี้ผมใครถึงมึงได้ปะครับผมมึงได้อยู่แล้วมีอะไรบอกมีอะไรบอกฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม โอ้โอ้โอ้ป๋าวันไม่ถึงเนื้อถึงตัวเลย โอ้ โอ้มามามีบุญเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อได้เต้นกับป๋าวันไม่ใช่ อ๋อ ป๋าวันก็มานะครับป๋าวันก็มา ขอโทษเนี่ยป๋าวันอยู่คุณลุงครับ
ในวันนี้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดน้องเกาเหลานะครับก็ขอให้มีใบหน้าที่แจ่มใสมีหัวใจที่เบิกบาน มีการงานที่ลงตัว นะครับครอบครัวมียัง <laughs> ให้มีความสุขกับครอบครัวอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลสังคมให้ร่มเย็นนะครับวันนี้ให้น้องประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและคิดสิ่งใดก็ให้สมใจปรารถนานะครับครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you ขอบคุณนะครับ ทั้งเอ่ยชื่อและไม่เอ่ยชื่อขอบคุณทุกคนขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เดนนาไทยแลนด์ขอบคุณ Air Force นะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ขอบคุณกระเปียครับ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคงจะลางไกลไม่หวนกลับคืนมา วันนี้ผมพอในทอง เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา สุรพลคนเก่า เขาเป็นชายชาวสุพรรณ สุรชัยพี่ท่าน นั่นเป็นชาวเมืองสุรินทร์
มาเจอ กองเมืองมินครับผมนะอ่านี่ตอนตอนตอนนี้พี่กงทำอะไรครับ พวก เอฟ ซี แบบ
ผมก็ตีไก่
ตีไก่
ตีไก่ใช่ครับ
ตีไก่
ตีไก่แล้วก็ ตีไก่อย่างเดียวอ่ะช่วงเนี้ย
ตีไก่อย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
ผิดหวัง นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไป ไม่รู้ เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอารักเอารักรักของคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์ทั้งแรปทั้งร็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานเขาหลงวัฒนธรรม
อ่าเรียบร้อยดีนะครับผมนะ คือเจ้าภาพไม่ต้องไล่ครับฝนมาไล่แล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับฝากไว้นะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับช่องโค้กคุยคนคุกนะครับสำหรับวันนี้ผมขอหนีฝนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ